เพื่อนๆเห็นไอคอนที่อยู่บน Taskbar ตรงนี้ไหมครับ มันก็จะมีไอคอนพวกเวลาภาษาคีย์บอร์ด Volume Network แบตเตอรี่อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งบางอันเนี่ยเราไม่ได้ใช้นะครับ เราต้องการจะให้มันซ่อนไป ถ้าเราต้องการจะซ่อนไอคอนพวกนี้นะครับทำยังไง เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เอาเมาส์นะครับไปไฮไลท์บน Taskbar นะครับ จากนั้นนะครับคลิกขวานะครับเลือก Taskbar Setting นะครับ มันก็จะมีหน้าต่างตัวนี้โผล่ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนหาคำว่า Turn System Icon on or off นะครับ พอเราเจอแล้วนะครับก็คลิกไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับมันก็จะมีไอคอนที่เรานะครับสามารถ setting ให้มันซ่อนไปได้นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างเวลานะครับก็คือตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมคลิกที่ตรงนี้นะครับ ผมปิดไปนะครับ เวลาก็จะหายไปนะครับ ไอตัวไหนที่เราไม่ได้ใช้เราสามารถซ่อนไปได้เลยนะครับ เช่น location input indicator ตัวนี้ใช้เปิดไว้นะครับ Action Center Touchpad Windows Ink Workspace อะไรพวกเนี้ยคือเราไม่ได้ใช้นะครับ Meet Now อะไรเนี้ยผมไม่ได้ใช้เลยนะครับ ก็เหลือไว้เฉพาะที่จำเป็นนะครับ อาจจะเพิ่มเวลามานิดนึงนะครับ แต่เวลาก็บางทีเราไม่อยากโชว์เราก็ปิดตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ แค่นี้เองนะครับ พอเราตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็ปิดหน้าต่างนี้ไปนะครับ มันก็จะเหลือไอคอนที่เราต้องการจะให้มันโชว์เท่านั้นนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ